ขอประกาศเลื่อนรถนิดนึงครับรอลิงทอทงนะครับ69กทมนะครับเลื่อนรถนิดนึงครับรอลิงทอทงนะครับเป็นเหมือนรถมีลากได้ด้วยฮะ มีหูลากด้วยนะครับก็เลื่อนรถให้นิดนึงครับรอลิงทอทง69ครับกทมเลื่อนรถนิดนึงครับขวางการจราจรนิดนึงครับ Special Car Club นี่ รถเยอะมากเลยทีเดียว นะครับ ที่ดูอยู่รายชื่อประมาณ20โอ้โห31คันนะฮะ Special Car Club รถเยอะ31คัน นะ ทีก็ลงไปนะครับโอ้โห
วุ่นวายน่าดู
วุ่นวายนะฮะว้าวุ่นกันนะ <laughs> ดูแล้วคู่เยอะเลยก็มี
เขาฝากผมมาประกาศขอนิดนึงนะพี่บอกเขาว่านักแข่ง Isuzu One Make Junior League ไปรับถ้วยเลย Isuzu One Make Race Junior League นะครับผม
แต่งตัวมาเลยครับผู้บริหารมารอแล้วนะครับเดี๋ยวมอบถ้วยให้นะครับจูเนียร์ลีกครับเชิญเลยครับด้านบนเลยครับจูเนียร์ลีก ในรุ่นนี้โอ้โหเพียบ
เอาอีกแล้ว
เพียบบอกเลยว่าเพียบ
คุณเก่งไวเปอร์บอกเชียร์เอกปากกล้วย
เอกปากกล้วยเหรอ
ผมเห็นอยู่นะอยู่ข้างล่าง
เอกปากกล้วย 251หรือเปล่า
น่าจะใช่พี่
251นี่ เดี๋ยวก่อนนะโอ้รายชื่อเยอะเดี๋ยวไล่ก่อน
โอ้โหชื่อเยอะชื่อเยอะรอแป๊บรอแป๊บ
เปิดโฉนดแป๊บนึง
ธนากรหมายชัย
ธนากรหมายชัยเขาหลังพิมพ์ชื่อมาไว้เดี๋ยวจะได้รู้ นะครับ
204อูเบิร์ตจันทบุรีจัดไป
ได้204ก็ยศกร ทิติวัฒนะ วัด วันโอ้
วัฒ นิชกุล
วัฒนิมันคือในจอมันไม่ครบอ่ะ
ใจจอมัน ต้องขออภัยนะครับผม
เนี่ยเริ่มรู้แล้วเนี่ย204ยศกรเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมต้องอย่างนี้อย่างนี้ น้องจี
แฟนน้องจีนะ
อ๋อแฟนน้องจีนะฮะแฟนน้องจี
แฟนน้องจี สามีหรือเปล่า
ยังครับ อย่าทัก <laughs> อย่าไปทักครับอย่ามาทักครับอย่ามาทักครับอย่ามาทัก
เดี๋ยวเกม อย่าทักเดี๋ยวเกม
อย่ามาทักอย่ามาทักครับ ฟ้าใส เอาละครับจูเนียร์ลีครับรับรางวัลเลยฮะด้านบนเลยครับจูเนียร์ ขอน้ำกินหน่อยฮะขอน้ำจากพี่โต๊ะกลางกินหน่อยฮะ ขอบคุณมากนะฝ่ายอีทเนี่ยนานๆจะได้กินน้ำของพี่โต๊ะข้างๆน้ำสตรอเบอรี่ด้วยนะ
เนี่ยเย็นชื่นใจกันไป
นะหอมหวานเลยทีเดียว
เนี่ยสตรอเบอรี่ตัวกลาง
ฝนยังไม่ตกจ้า
อย่าให้ตกเลยจ้า
มาแล้วครับ ทีมสตาร์ทอันดับหนึ่ง
มาแล้ว 318ครับผมธีรพัฒน์เป็นวุฒิพัฒน์หิมารัตน์นะครับผมมาขออภัย
ชื่อขึ้นผิดชื่อขึ้นผิด
อ๋อคือ
ไม่ใช่กิจที่หนึ่ง
อันนี้เป็นกิจที
กิจที่สาม
่ 3โอ้12นี่เขาน่าจะ ทำอะไรสักอย่าง
ไม่ต้องพูดก็ได้น้อง
88ครับผมเป็นจิตยุทธเลาหโชติเปาคาสโน
เปา สู้ๆฮะเปาสู้ๆนะ แล้วก็คนทำรถก็สู้ๆด้วยนะ
ปกติจะขับเจ้ากระทิงนะ ต่อไปน่าจะเป็นทางด้านของ22225นะครับผมเป็นสุทธิพงศ์โรจนครินทร์
ไปสู้ครับต้นดูนะต้นนะ
และสตาร์ลำดับที่7นะครับผมเป็นหมายเลข90วิสุธรรมดวงแก้วครับผม
โป่งสู้ๆลูกพี่ลูกโป่ง ชามิ่งอะไรนะชามิ่งอ่ะ
ชัมมิ
ชามิ่งอะไรต่อขนตาต่อขนตา
ต่อเล็บขอต่อขนตา ใครอยากขนตางอนนะ
ขนตางอนนักสู้ขนตางอน
เอา131ครับสตาร์ลำดับที่8เป็นธนินพัฒน์กล้วยเนียม
นินพัฒน์กเนียม
อันนี้ก็วิ่งหลาย race เหมือนกันนะพี่ ธนินพัฒน์กล้วยเนียม
ฝนมาแล้วเร็วๆหน่อย
218ครับเป็นสุเทพเทพแสงทองอ้าวเชือดเชือดเชือดนิ่มๆ
ต่อสไลด์ออนนอนดึกได้นอนด้วยไงฮะต่อ ทำเป็นเชือดทำเป็นเชือดเดี๋ยวก็หลับเดี๋ยวง่วงอีกตื่นแต่เช้าวันนี้บอกโอ้โหพี่ผมอุตส่าห์ไม่ไปไหนเลย
239ครับผมอัครเดชภูศรี
เจ้าปอนครับปอนสู้ๆปอนไป เด็กหนุ่มจากกาญจนบุรี บ่าย3 นาทีครับโมโตฮะ โมโตบิดหน่อยลูกบิดบิดบิดมันต้องอย่างนั้นอะไรอะไร
เอา 246ครับผมเป็น
อะไร
อนุชิตว่องวิทยาการ
ไม่ต้องลำมากไม่ต้องไปเชื่อเอมากเชื่อพี่นะทำตามตัวเองนะเจ้าเอนะมันอย่าไปเชื่อมากนะ มาทำไมอะเออะไรไปร้องเพลงไป วันๆนี่ร้องเพลงอย่างเดียว พงศักดิ์ชุ่มช่วย
ทำไมเขาต้องร้องเพลงอะพี่
ก็เป็นนักร้องไงก็คือเป็นนักร้อง
อ๋อ จริงเหรอ204เป็นทางด้านของยศกรทิติวัฒนิชกุล
บูครับบิ๊กเอกลาด
ไปครับพี่สู้ครับ
ลุยลุยพี่ แหม
โอ้โหขยันขยันกันจริงๆวันนี้
อ้าวต่อไปต่อไปต่อไป
183ครับผมเป็นชัยยุทธเวชิรารัตน์ครับผม เอาไปครับเอ้ย
สู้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 ชัยยุทธอย่าขำอย่าขำอย่าขำอย่างเดียวอย่าขำอย่างเดียวเดี๋ยวขับไม่ได้เดี๋ยวหัวเราะทั้งเดี๋ยวอารมณ์ดี เพื่อนแซงเพื่อนแซง
อารมณ์
แซงเพื่อนได้
อารมณ์ดีเหลือเกิน
เฮ้ยรถจนนะ อารมณ์ดีตลอดเลย
ทำไมไม่ชนนะไม่ชนนะ
เด็กอารมณ์ดี รถใครอ่ะ 69
บ๊อบบี้บ๊อบบี้
บ๊อบบี้ครับบ๊อบบี้พบในสนามหน่อยครับ ทีมงานนะบ๊อบบี้ฮะบ๊อบบี้ ขึ้นพบในสนามหน่อยครับ control ชั้น3ครับ
69
บ๊อบบี้รู้อยู่แล้วบ๊อบบี้มาสยามยนต์โคราชอ่ะขึ้นพบในสนามหน่อยครับ
ขอไล่เรียงไปเลยนะพี่ป๊อปเป็น325นะผมสตาร์ทลำดับที่14ไมค์สปริกแมน15ผม169ภูพานวัชวงศ์16ครับ355 355ชาวลิตเจิมประภัยขอไป17ครับ200จุดมุ่งหมายเขียวชะอุ่ม18 228พรชัยสกุลนุ่ม19ครับ203คณิตินกองศรีสัง20 95ภูรินัทวงจินดา166สิทธิรักษ์แก้วกัด309อภิญญาเที่ยงไทยสงฆ์143ครับอรุณกมลมีสบาย24ครับเป็น251ธนากรหมายชัย25 65กิตนะสินพรม26ครับเป็นหมายเลข23คริสพาลัม27ครับเป็นหมายเลข28ชนพัฒน์เลิกหยาบ28เป็น112พิทักษ์มาคุณชร29ครับ122เอกชัยชาญวิชัยพจน์30ครับ373ธีรศักดิ์น้อยสะหมู31เป็น888เจเรมี่ฮิล เอาครับผม SPC Special ครับ5รอบสนามกับรถ31คัน มันแล้วครับ
เยี่ยมเยี่ยม
ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ครับผมผู้ใหญ่ใจดีไม่ว่าจะเป็นยางโตโยไทยครับผมอีซูซุเหนือลิมิตพิชิตโลก Wise Automotive Liquid เพราะรักรถจึงไว้ใจครับผม PTT Lubricant ผ้าเบรก Nexter อากนะคาร์บอนวิสาดกิฟบายต่อสยามครับ
ครับ
ออกกองเชียร์มากันแล้วนะครับผม สุทัศน์มิสซิริเอกป่ากล้วย251นะโอ้โหป่ากล้วยกองเชียร์เยอะจังอะป่ากล้วย
ฝากกล้วยฝากกล้วย
คุณกันนิกานะพี่เปา88สู้ๆ
อ่าฮะ สู้ๆนะจ๊ะ
เรียกว่าเชียร์ทีมคาสโนนะคุณกันนิกา
แน่นอนครับเป็นจอมทัพของคาสโนครับ
ใช่
ผู้อยู่หลังบ้านครับ
สปอนเซอร์หลัก <laughs> คาสโน
ผบ.
บ
ผู้บังคับหมู่ ยินดีต้อนรับสมเกียรติจันทราด้วยนะครับ
เอามาแล้วครับพี่ก้อง
มาฮะ สมเกียรติจันทราฮะยินดีต้อนรับนะฮะนักแข่งระดับโมโตทูฮะ
ยินดีกับ
เพิ่งจะได้ home race นะขึ้นที่3ไปครับยินดีต้อนรับสมเกียรติจันทราด้วยนะจ๊ะ
ครับผม
แหมมาดูที่สนามพีระอย่างนี้ด้วย
ใครเจอก็เข้าไปขอถ่ายรูปกันได้เด้อ เอาครับเข้าสู่ทางตรงครับผม เอาครับและไฟแดงดับครับเปิดเกมการแข่งขันครับวุฒิพันธ์หีมารัตน์ครับผมซีเคทออบาบีชูดขึ้นกันออกมาเลยและตามด้วยพี่เปาลูคัสออย ดูครับโอ้โหวุฒิพันธ์หีมารัตน์ไม่รอเพื่อนแล้วบอกขอไปก่อนจะเอาที่หนึ่ง โอ
เหมือนพึ่งแตกรังยังไงไม่รู้โอ้โห
โหดู
ออกไปขนาดนี้ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวให้เขาหาอันดับของตัวเองก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งรถ 30กว่าคันนะฟาอีสใจเย็นๆมาแล้วสุเทพมาแล้วตรงนี้
ผม
ตรงกลุ่มนี้เกิดอะไรกับกล้วยเนียมฮะกล้วยเนียม
ใครทำเนี่ยธนินพัฒน์นะ
กล้วยเนียมห้อยลงไปฮะ
เอาโดนไม้ด้วยดีไม่ดีอ่ะ
ปลายหวีเหี่ยวอีกแล้ว ต่อไปฮะไปตรงนี้ใครมั่งเนี่ยอยู่ตรงนี้โอ้โหมีจอนนี่อยู่นี่อ่ะ
ดูครับผมลงจากร้อยอามาครับนำโดยปงอลิม วิสุธรรมดวงแก้วนะผมแล้วก็นุชิตว่องวิทยาการรอไล่เลียงกันสักครู่นะผมตอนนี้พี่เปาลงมาแล้วโอ้โห เยอะเหลือเกินพี่ป๊อป ไม่ทัน
เอากล้วยเนียมมาแล้วกล้วยเนียมมาแล้ว
จำไปเว้นเนี่ยมา
กล้วยเนียมกล้วยเนียม
เอาโดนเรียบร้อยเลยไม้สปริกแมน
ธนินพัฒน์ตกลงไปเยอะเลยอ่ะ
ข้างหลังตบ
โอ้โหปอนปาดจังหวะนี้
อุ้ย
ดูครับหมายเลข239นี่จะอัครเดชภูศรีครับเด็กหนุ่มจากกาญจนบุรี นี่ครับ
ปังปอนนะปังปอน
ใช่แล้วก็ชัยยุทธอยู่ตรงนี้ครับชัยยุทธหมายเลข183 EG สีขาว ใครอ่ะ204ใช่ไหม
204เป็นยศกร
อ๋อยศกร กองเชียร์คุณเยอะนะเอาเร็วเอาใจหน่อยเร็ว วิ่งให้กองเชียร์เขาเห็นหน่อยสายลมเย็นเลสซิ่ง พวกแก๊งป่าไผ่
สายลม โอ้นี่ครับกลุ่มนี้นะบางปอนครับโดนเลยโดนหรือเปล่า204มาแล้วยศกร ความหวังหมู่บ้านป่าไผ่
ยังไง
อ้าว
อ้าวเกิดอะไรขึ้นกับคาสโนครับ
เปาครับผมเปาคาสโนครับหลุดไปนะ โอ้โห
ลงบอกกวดไปแล้วครับคุณผู้ชม
มี204ครับอ้าวเสียเลยเป็นปังปอนครับ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นไฟใจเย็น
เป็นลายของปังปอนเป็นลายพี่ปังปอน
เฮ้ยแรงกว่าเว้ย
อุ้ย โอ้ย
เอา 204พอรู้ว่าปั๊บขึ้นมาทันทีเลยครับโอ้โห้ยศกรอูเบิร์ตแหมนายเรียกกล้องเก่งจริง
โอ้ยเหมือนรู้ว่ากล้องจับ โอ ย อูเบิร์ต
พวกพุ่งมาเลย
เอาครับอันนี้จอยกลุ่มนี้เป็นพี่จอนนี่แล้วตามด้วยเจ้าหวานเย็นคันนี้355นะชาวลิตเจิมประภัย
เฮ้ยสีสวยคันนี้พี่ชอบหวานเย็นเลย โอ้อาร์ตอะไรสักอย่างเนี่ย
โอ้โหดูครับจอนนี่ครับมาแล้วครับผมกับคันนี้จูนเมื่อเช้าบ่ายแข่งเย็นซัดต่อหลายเลสนะพี่จอนนี่
อ๋อ กลางคืนซ่อมเปล่า ไปมาแล้วครับโอ้โหดู
โอ้โหดูอ่ะ
169ใครอ่ะภูพาน
169ภูพานวัชวงศ์
ข้างหลังมาแล้วนะภูพานหนีเร็ว
คาจูเนียร์
ภูพาน หวานเย็นมาถึงแล้วภูพานเร็วเร็วภูพานหนี หนีหน่อยหนีหน่อยยาลิส ปะทะกับแจ๊ดนะครับโอ้โหจูเนียร์แล้วเนี่ย
และสิทธิรักษ์แก้วกัดมาด้วยนะผมอัลลิม
เหรอ โอ้โหมาขยับมาติดเลยเหรอเอาทำไม สิทธิรักษ์มาใช้กันเจ้าเติ้ลเหรอ
ใช่ไหมพี่เป็น 202
ใช่ เขาแก๊งเดียวกัน ยืมรถหน่อย
โอ้โหแซงเลย
ยืมรถหน่อยสิทธิรักษ์ยืมรถหน่อย
มันฟันขาวๆอะ
เขาฟันขาวตลอดเลยฮะ
เขา keep character อย่างนี้เหรอครับผม
ใช่ครับเขาใช้คอเกตฮะฟันขาวตลอดเวลาครับ ทำให้แบบฟันดูสุขภาพดีฮะ ไม่ใช่แล้วฟันตุ๋ยไม่รู้เป็นอะไร
แต่เขาเป็นอย่างนี้ตลอดนะ อันนี้ครับผู้นำของเราครับผม155ครับผมวุฒิพันธ์หิมารัส Secret of RB โอ้โหวันนี้นี่ผลงานดีครับผมวุฒิพันธ์หิมารัต
ครับ ไปแล้วครับแป๊บฮะ ไม่แป๊บด้วยแล้วครับเมื่อเช้าบอกว่าแป๊บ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 เมื่อไหร่จะเสร็จฮะมันต้องเสร็จทางนี้แล้วครับ
225เป็นสุทธิพลโรจนครินทร์
บอกเฮ้ย
นิวเจน
เหรอ
คันนิวเจน
เจ้าต้นขึ้นมาอันนี้เลยเอาลูกโป่งลูกโป่งลูกโป่งมาแล้วลูกโป่งรีบไปทำไปเอาหรือใครโอ้โหนี่พี่ต่อโอ้สไลด์ออนนอนดึกโอ้
นี่ เอาลูกโป่ง เอา สุเทพ
แล้วใครมาต่อ
แล้วตามด้วยใครเนี่ยอนุชิต
อนุชิตแล้วนี่204ใครยศกรเฮ้ยยศกรเร็วเร็ว้เร็วโอ้โหอูเบิร์ต
204 เป็นยศกรโอ
เอาสิเอา
โหดูกลุ่มนี้ดีกว่า
โอ้ยกุ้ยเนียมกุ้ยเนียมกุ้ยเนียม เอากุ้ยเนียมมาหน่อยกุ้ยเนียม
เรียบร้อยเลยแสดงด้านของชัยยุทธไป
ธนิพัฒน์ แซงกันใหญ่เลยครับ
โอ้โหอะไรครับเนี่ย
จุดมุ่งหมายจุดมุ่งหมายเอานี่มาอยู่นี่เอาหวานเย็นอยู่นี่เอาสวิตช์กันไม่ทันเลยทีเดียวคุณผู้ชม
มาแล้ว โอ้โห เอาชนพัฒน์พี่จอนนี่
จอห์นนี่หมายเลข28นะครับ รถสำรองของจอห์นนี่ครับ
ครับผม
ก็คือรถที่ใช้ประจำนี่มีซ่อมไม่ทันนะครับต้องเปลี่ยนอีกคันหนึ่ง
เอ็มทูเนอร์นะครับผม
แล้วเจอใครน่ะ
โอ้ยไม้อะไม้สปิกแมน
ไมค์จะบิ๊กแมนเหรอ
รถเล็กแต่ไม่ยอม
แรงนะครับคันนี้แรงนะครับ300ม้านะครับฟาอีทครับไม่ธรรมดาใช่
ครับผม 300 ครับ
แรงมากครับ
แล้วจอนนี่ติด แต่มันเป็นลายของไม้สปิกแมนนะครับผม
หรือจะเอาครับ
หรือจะเอา
วันๆนี่ถือหมวกกันน็อกแล้วพูดอยู่อ้าวแป๊บ
อ้าววุฒิพันธ์เป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้ว
เฮ้ย ไม่ทันแล้วไม่ได้
เรียบร้อยครับผมสุทธิพงษ์โรจนครินทร์ครับแซงไปแล้วอยู่อันดับ1โอเวอร์ออลนะตอนนี้
แล้ว เฮ้ย ต้นถ้าต้นจบอย่างนี้นะต้น
ต้น โอ้
หล่อมากเลยนะ
เนี่ย ต้นรถเป็นไรอ่ะ
เฮ้ยอย่าไปถามต้นต้องถามแป๊บแป๊บแป๊บเป็นไรอ่ะ
รถแรง โอ้โห
โอ้โหแป๊บจอดครับ
โอ้รอบสุดท้ายครับน่าเสียดายครับผม
Secret of RB
โอ้น่าเสียดายน่าเสียดายอ้าวกลุ่มนี้ดีกว่าไมค์สปริงแม่งคุมหัวมาเก๋าไม่เก๋าครับแต่พกข้างหลังมาเต็มกระเป๋าเลยเนี่ยชนพัฒน์เลิกยามเนี่ย
ฮะ
โอ้ย
โอ้โหมาแล้วครับตัวเล็กตะมุตะมิของคุณอะ
โอ้โห
ไม้พามาฮะโอ้โหข้างหลังนี่ไล่บี้ใหญ่แล้วจะขยี้ไม้อย่างเดียวเลย
หรือจะเอา
หรือจะเอาล่ะไม้บอกหรือจะเอาไมเคิลบิ๊กแมน ตอนนี้หมายเลข28ครับ รถสีสวยเลย
อืม
ตามมาด้วยนี่ครับสิทธิรักษ์แก้วกัดครับจากอันลิมอีกหนึ่งคน
พ่นฟันพ่นฟัน
ฟันขาวตลอดทางเลยไล่ยุงไง
<laughs> เรียกใช้บริการได้ไม่ใช่ ชาวลิตไปครับชาวลิตเจิมประภัย ยังอยู่ในกลุ่มนะสำหรับเจ้าหวานเย็น
เหรอ เบอร์อะไรเราลิศ
355ใช่ไหมพี่
อ๋อเนี่ยเหรอ
หวานเย็นหวานเย็น 355
รถแจ๊สนะแจ๊สนะครับผู้ชมครับแจ๊สนะหวานเย็นคือแจ๊ส นี่ก็เป็นมาภาพผู้นำแล้วเฮ้ยต้นได้นี่ถ้าอย่างนี้
ผู้นำนะ เอ้า จบครับอย่างนี้ สุทธิพงษ์โรจนครินทร์ครับผม
โอ้โหวัยรุ่นบางเสาธง
ตามระดับ2ครับวิสุธรรมดวงแก้ว
โอ้โหวัยรุ่นศรีราชา
3ครับสุเทพเทพแสงทอง
โอ้โหอีกหนึ่งคน
อนุชิตว่องวิทยาการ
อ้าวอ้าวยศกรอยู่ไหนอะ
โอ้โห อ้าว
ยศกรมายัง
นั่นสิครับ เอ้า
อ้าวยศกรโดนกล้วยเนียมดิครับงานนี้
ดานิโอ้เรียบร้อย
อันนี้มาแล้ว
โอ้นี่ธนินพัฒน์กล้วยเนียมครับตอนแรกเหมือนเบา
นี่ยศกรปะโตเอ้ย
โอ้อยู่นี่โอ้ ไปเสียตรงไหนเนี่ย
อูเบิร์ต
รสกร
นี่จุดมุ่งหมายเขียวชะอุ่ม
กับพี่ชยุทธ เวชิรารัตน์ โอ้ดูกลุ่มนี้
อ้าวกลุ่มนี้ ยังไงวันเย็นยังไง
โอ้โห
เรียบร้อย
นี่65ครับผมก็เป็นกิจนัทสินพรม
ไปเรื่อยๆไม่ต้องยุ่งกับใคร PK
วิ่งคนเดียว
ไม่ต้องยุ่ง มาแล้วครับมินิขับฮ่องกง หยิบทรานสปอร์เดอร์เวลานี้ พอจบจากมินิขับนะ
The Winner ครับ225สุทธิพงษ์โรจนครินทร์ Best Lap Time 0115 นะครับผม <laughs> ตกใจหมดพี่ปอ
โอ้โห
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยว เก็บ ตั้งใจดูตั้งใจ
นี่ครับ Red Result อันดับที่ 1 225 สุทธิพงษ์โรจนครินทร์2ครับหมายเลข90 วิสุธรรมดวงแก้ว3ครับ218 สุเทพเทพแสงทอง4 ครับ246
ครับ
อนุชิตว่องวิทยาการ5ครับ131ธนินพัฒน์กล้วยเนียมครับ
ครับ
ตอนนี้ไฮไลท์ก็พร้อมรับชมแล้วเชิญทุกท่านไปชมไฮไลท์กันครับ
ครับ โอ้โห ดุเดือดจริงๆ รุ่นเมื่อกี้ Special Car Club มาแล้วครับธนิพัฒน์กล้วยเนียม เจ้าโป่งอัลลิมเลสซิ่งเห็นไหมฮะ เจ้าโป่ง โอ้โห เติ้ลวิ่งเข้าไปขนาดนั้นเลยเหรอวะ โอ้โหวิ่งกอดเพื่อนขนาดนั้นเลยเหรอเติ้ลอัลลิมอัลลิมโอ้โหโป่งเพื่อนรัก
ยินดีด้วยครับพี่โป่งยินดีด้วย
โป่ งสุดยอดมากเลย นะฮะนี่ธนิพัฒน์กล้วยเนียมฮะ กล้วยเนียมฮะเป็นไงฮะกล้วยเนียมสุดยอดมากเลยนะเราเนี่ย เดี๋ยวเราไปต่อขนตากันที่ร้านโป่งหน่อยนะฮะไปที่ Charming Day นะฮะ ต่
Charming Day
อขนตาสวยๆกันนะฮะ
เอาขอดูขนตาพี่โป่งหน่อย
เดี๋ยวโป่งจะไปทำโอเคเดี๋ยวรุ่นหน้าครับมามินิฮ่องกงนะพักสักครู่ครับ
ครับผม